วันวันพันเรื่องแล้วนะที่อุดรนะอันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะคะเพราะว่าสามีภรรยาเขาก็จะขับรถไปด้วยกันไปสวนเนี่ยนะคะปรากฏว่าไปเจอแก๊งตบทรัพย์ใช้วิธีการแบบเดิมคุณผู้ชมแกล้งขับรถชน
ฮะ อืม
เสร็จแล้วก็จะลงมาหัวหมอเรียกค่าเสียหายเพราะจะเลือกรถที่น่าจะไม่มีประกันรถเก่าหน่อยอันทีนี้พอผู้เสียหายเขารู้ทันว่าคุณเนี่ยเป็นแก๊งตบทรัพย์หรือเปล่านะคะปรากฏว่าทำร้ายร่างกายเขาเลยค่ะอ่ะ
อ๋อ ฮะ
มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งภัยสังคมที่ต้องระวังและเรื่องราวถูกนำมาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะคะเหตุเกิดที่อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีผู้เสียหายบอกว่าถูกแก๊งตบทรัพย์ทำทีขับรถชนแล้วเรียกค่าเสียหายพอจะไม่ให้ก็จะโดนรุมทำร้ายด้วยเลือกเหยื่อที่เป็นรถเก่าๆที่ไม่ต่อประกันและมักเลือกก่อเหตุบนถนนที่เปลี่ยวไม่มีบ้านผู้คนง่ายต่อการข่มขู่เหยื่อนะคะทีมข่าวไปคุยกับนายสารอายุ สี่สิบสี่ ปีซึ่งเป็นผู้เสียหายนี่พี่เขาพามาดูสภาพรถถูกเฉี่ยวชนจนกระจกมองข้างเสียหายเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะคุณผู้ชมดูสภาพรถเขาอะค่ะเป็นรอยนี่คือคนร้ายแกล้งขับมาชนกระจก
ครับ กระจกข้าง
หลุดออกมาแบบนี้
เออ
และตัวพี่เขาก็ยังบาดเจ็บอยู่เลยเขาบอกว่าช่วงเที่ยงของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ยตัวเองกับภรรยาจะขับรถไปที่สวนนะคะ จังหวะที่ขับแซงรถปิกอัพคันหนึ่งมีเสียงปั้งมาจากด้านท้ายตอนแรกคิดว่ายางระเบิดปรากฏไม่ใช่รถโดนชนแล้วก็มีคู่กรณีเป็นผู้ชายสองคนลงมาต่อว่าเลยกล่าวหาก่อนเลยว่าพี่เขาชนแล้วหนีจะเรียกเงิน สามหมื่น บาทจากนั้นยังทุบกระจกมองข้างจนเสียหายด้วยนะคะพี่สารก็เลยแบบนี้เอะใจแล้วน่าจะเป็นแก๊งตบทรัพย์มากกว่านะคะและนอกจากนี้ตัวเองยังถูกอีกฝ่ายไล่ทำร้ายจนบาดเจ็บด้วยประเด็นคือระหว่างนั้นเนี่ยมีชาวบ้านขับรถผ่านมาพอดี
ครับ
ชาวบ้านเหมือนเห็นคนทำร้ายกันเขาก็รีบจะมาช่วยนะคะแต่ปรากฏยังไงรู้ไหมแก๊งตบทรัพย์เนี่ยไปอ้างกับพลเมืองดีว่าเป็นตำรวจ
แล้วก็รอยรอยขีด
อืม
กำลังจับยาบ้าอยู่ชาวบ้านเขาก็เลยคิดว่าอันนี้เป็นตำรวจจับโจร
พอแล้วพอแล้ว มีอะไรก็คุยกันมันมัน มันก็พูดขู่เอาเงินกับแฟนผมนะสองหมื่นสามหมื่นมันก็พูดไป
เลยไม่กล้าเข้ามายุ่งค่ะ ผู้เสียหายบอกว่าพยายามถ่ายรูปคู่กรณีเป็นหลักฐานและบอกภรรยา
ทีนี้มันมัน มันมันบอกแฟนผมว่ามันไปแล้ว
ให้รีบกลับเข้าไปนั่งอยู่ในรถก่อนเพราะเดี๋ยวถ้าภรรยามาช่วยจะโดนทำร้ายไปด้วยนะคะแต่กลายเป็นคู่กรณียังไม่หยุดลากตัวเขาขึ้นรถกระบะนะคะ
มัน ผมไปตามยิงมัน บอกแฟนผมคิดออกอยู่ว่าเป็นแก๊งตบทรัพย์แต่ทีแรก ตอนตอน
และมีคนคอยคุมไว้ค่ะ
รู้รู้ตัวใช่ไหมคะว่าเป็นแก๊งตบทรัพย์
สุดท้ายเนี่ยพอรถขับผ่านมาถึงจุดที่พี่สารเขาบอกเขาจอดรถทิ้งไว้ตอนแรกเขาตัดสินใจกระโดดลงมา
รู้ตัวตอนที่โดนชนนะ ครับ คือคือลงมาดูมันไม่ใช่ยางระเบิดเพราะผมแอบ พอแล้วพอแล้ว
และบอกภรรยาให้ขับรถไปโรงพักเพื่อแจ้งความทันทีนะคะแต่พอไปแจ้งตำรวจแล้วจะกลับมาหาตัวคนร้ายเนี่ยก็
มีอะไรก็คุยกันมันมัน มันก็พูดขู่เงินกับแฟนผมนะสองหมื่นสามหมื่นมันก็พูดไป
ครับ
ไม่เจอแก๊งตบทรัพย์แล้วค่ะ
ทีนี้มันมัน มันมันบอกพอแล้วพอแล้ว มีอะไรค่อยคุยกันมันมันมันก็พูดขู่เงินกับแฟนผมนะสองหมื่นสามหมื่นมันก็พูดไป
อื ม
ทีนี้มัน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 บอกแฟนผมว่ามันไปแล้ว มัน เดี๋ยวไปตามยิงมันทิ้งมันมันบอกแฟนผมผมคิดออกคือว่าเป็นแก๊งตบทรัพย์แต่ที่แรกเลยตอนตอนที่
รู้รู้ตัวใช่ไหมคะว่าเป็นแก๊งตบทรัพย์
รู้ตัวตอนที่โดนชนไง
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
คือคือลงมาดูแล้วมันไม่ใช่ยางระเบิดเพราะว่าผมแอบซ้ายอยู่ตลอด
ค่ะ
มันเป็นไม่ได้ที่มาชนชนมันต้องชนท้าย
ค่ะ
อ่ะนอกจากผู้เสียหายรายนี้แล้วนะคะวันเดียวกันมีผู้เสียหายอีกท่านหนึ่งเป็นหญิงอายุ สี่สิบเก้า ปีโดนชนแบบเดียวกันเลยนะคะแล้วผู้เสียหายท่านนี้เขาเป็นผู้หญิงเขาก็บอกว่าเขายอมจ่ายนะเพื่อให้เรื่องมันจบนะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยผู้เสียหายเขาคิดว่าเป็นอุบัติเหตุธรรมดาแต่ปรากฏว่าพอเขามาอ่านในโซเชียลอ่ะเขาถึงรู้ว่าเขาโดนตบทรัพย์ละเพราะพฤติการเหมือนกันเลยนะคะก็เลยเอามาเตือนพี่น้องชาวอุดรธานีต้องระมัดระวังแล้วนะขับรถตอนนี้เพราะแก๊งตบทรัพย์ตอนนี้ยังลอยนวลอยู่นะคะเอาฝากพี่ๆสภ.พิบูลรักษ์ช่วยติดตามเร่งจับกุมตัวด้วยนะคะเอาเนี่ยมีภาพรถของผู้ก่อเหตุใครเจอกระบะลักษณะแบบนี้ค่ะ
ครับ อา ครับ อืม อืม
ช่วยกันแจ้งเบาะแสเข้ามาหน่อยนะคะนี่ค่ะ
อ่าทะเบียนชัดเจน
ค่ะ
นะฮะ เออ อ้าว อุดรธานีวันวันพันเรื่องจริง ๆ
ค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ